พามาชมวัยรุ่นทำรถนะครับ วันนี้อยู่ร้านโมโมนมสดครับ ร้านนมที่อร่อย แบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย สุดจริงๆคันนี้ พอดีจะใส่ชุดสีใหม่นะครับ ตอนนี้ชุดสีก็มาแล้ว วิกเตอร์ท้ายแบน ที่ทำหูบนที่เคยรีวิวไปชุดสีก็มาแล้ว สีแบบนี้แหละ ตัวอย่างการจัดถาด ที่ดีนะครับ ต้องจัดให้ลงตัวนะ แบตเตอรี่กล่อง คอยชาร์จ
ที่เสียล้อหน้านะมึงไอ้เหี้ย
เอา ขอดูสักหน่อยครับ ปั๊มน้ำ พี ดี เค ครับ นี่ โอ้ย นี่ ก็เบาดีครับ
ตอนในหมองวิ่ง ว่ามึงมีอยู่ไหม
โอ้ ชุดสีอยู่นี่ครับเซอร์ ชุดสีแดง แดงผสมเทา ถังก็แนวแบบ ทรงวัยรุ่น ทรงหมอบหมอบไป โอ้ย หม้อน้ำก็เปลี่ยนใหม่อีกครับ เพื่อความสบายใจ เพื่อความสวยงาม ก็คือครีบหม้อน้ำมันไม่สวยก็ เบิกเลย สบายใจ อ่ะเดี๋ยวผมพาไปชมตอนเสร็จแล้วแล้วกันครับ เดี๋ยวให้วัยรุ่นเขาประกอบยาวๆไป